ดีๆ จะเห็นกวาง นั่นไง เขามีลูกตัวเล็กๆ มาเดินป่าแจ้งเกิด ที่ว่าป่าแจ้งเกิดคือเป็นป่าแรกที่รู้จักเห็ด ก็มาเจอเห็ดผึ้งดอกจิ๋ว และน้ำนม แต่ไม่เก็บนะคะ เคยเจอแบล็คทรัมเป็ตครั้งแรกที่ป่านี้แหละค่ะ แต่ตรงที่เคยเจอยังไม่เห็น นี่เขามาเกิดอยู่ตรงทางเดินนะ ตรงนี้อีกเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็ดน้ำนม นี่สวย ไม่แหว่ง เขืองกอแรกที่รู้จักในอเมริกานะคะ ถึงได้รู้ว่าใบเขืองเนี่ยใส่ในต้มปลาได้ ใบแก่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ มีรสเปรี้ยวนะ ดอกเล็กๆ ลองเก็บไปแกงนะ อร่อย เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันคือเห็ดน้ำหมากไหม เพราะมีบางคนบอกว่ามันเป็นเห็ดพิษ ถ้าหากมีสีแป๊ดๆ อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันเนี้ย เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยมันคือเห็ดก่อนะเนี่ยค่ะ นี่ ก็เลยไม่แน่ใจ สวยจังน้ำนม นี่ก็สวย เหนียวก็ยอม นี่ เห็ดก่อ เก็บอยู่ขอบถนน ยังไม่เข้าไปในป่าเลยค่ะ ชมพู อร่อยมากแล้วมีกลิ่นหอม ให้เจอ ให้เจอเยอะๆ นะ เนี่ยค่ะ อยากเจอเยอะๆ นี่ดูสิคะเนี่ย ไปดูว่าดอกนวลๆ นั้นน่ะ เป็นเห็ดผึ้งไหม จะได้ยินลูกเหยี่ยวร้องนะคะ เห็ดผึ้งจริงๆ นั่น เห็ดผึ้งรสหวาน ดูลักษณะน่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวาน ใช่ค่ะ แต่มันเน่าแล้ว ขานี่น่วมเลย เนี่ยจะมีเห็ดน้ำนมสวยๆ โอ้ย มีตัวนั้นแทะด้วย ตัวนี้ก็สวยค่ะ นี่ นี่นะ นั่นเป็นเห็ดพวกตระกูลเห็ดก่อค่ะ นี่ ดอกยังไม่บาน
ดอกเป็นใหญ่จริง
เสียงพี่เขาค่ะ อย่าลืมนะ ใครที่ชอบกินเห็ดกอ เก็บไปกินเลย อร่อย นี่ เห็ดน้ำนม มีน้องที่เมืองไทยบอกว่าที่เมืองไทยเขาเรียกว่าเห็ดหาด ที่นี่เขาเรียกมิลกี้แคป เห็ดน้ำนม เห็ดน้ำหมาก นี่ค่ะ ไปอย่ากลิ้งสิ วางไว้ กว่าจะเดินไปถึงจุดที่เราจะไปดูว่าแชนทาเรลเกิดมาไหมเนี่ย ก็เจอเห็ดเยอะแยะ เห็ดผึ้งนี่แก่แล้ว นี่เป็นเห็ดผึ้งจิ๋ว ดอกเล็กๆ นี่ ดอกเล็กๆ วางไว้ให้พี่เขามาเก็บ ตัดขาด้วย นี่ค่ะ เห็ดมันปูสีส้มนะคะ มันต้องเกิดเยอะๆ ถึงจะน่าเก็บ นี่ เบิ่งดอกนะ เบิ่งดอกนะ ดอกเบ้อเร่อเลย โอ้ สวย สวยจัง นี่ เห็ดผึ้งขม เห็ดหาดเมืองไทยเพิ่งจะนึกออก น้องเขาบอกที่เมืองไทยเรียกว่าเห็ดหาด แล้วไม่รู้ว่าที่เมืองไทยกินไหม เห็ดหาดนะ ที่นี่เขาเรียกเห็ดน้ำนม ดอกตรงนี้ อุ้ย อันนี้ขาน่วมแล้ว นี่ดอกนี้ เมื่อกี้ขาน่วม
อะไร
เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้จักค่ะ เห็ดจุ้มปุ๊ก ตอนเมื่อปี มีอยู่ปีหนึ่งนึกว่าเป็นเห็ดผึ้ง นึกว่าเห็ดผึ้งที่เดี๋ยวจะบานค่ะ แต่พอไปดูอีกกี่วันกี่วันก็จุ้มปุ๊กอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่บาน ยักษ์ เห็ดหาด ปีนี้เป็นปีของเห็ดหาด นะ นี่ น้ำนมหรือเห็ดหาดบ้านเรา เก็บก็เก็บ เก็บก็เก็บ เอายังซูมอยู่ นี่ ตรงนี้ ดอก โอ้ย โทษ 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 หันกล้องเร็วไป แหม ดอกเนี้ยสวยค่ะ นี่ นี่ มันตั้งหลายดอก นี่ อะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆ เห็ดหูหนู คล้ายๆ เห็ดหูหนูขาวค่ะ เลือกเก็บดอกตุมๆ ยังไปไม่ถึงเห็ดแชนทาเลนเลย ดอกนี้ ดอกบานไม่เก็บค่ะ ดอกนี่ล่ะ วางไว้ให้พี่เขา เก็บดอกนี้ไป เห็ดหาด เพิ่งนึกออก นี่แหละค่ะ ที่เคยเจอมันปูดอกสวย แต่ปีที่แล้วไม่มี ปีนี้ วันนี้ยังไม่เจอ อาจจะเจอหลังจากนี้ก็ได้ค่ะ ที่เขาเขี่ยใบไม้ ก็เลยเห็นดอกเล็กๆ ดอกเล็กค่ะ มีอยู่เท่าเนี้ย เอา อุ๊ย ไม่ใช่เห็ดผึ้ง เป็นเห็ดผึ้งนั่นแหละ แต่เป็น Old Man of the Wood ดอกเล็ก โถ ได้เก็บแล้วก็เก็บเข้าไป เนี่ยค่ะ สาม เนี่ยค่ะ เป็น Old Man of the Wood ไปเก็บซะแล้วดอกหนึ่ง มากเก็บไม่หวาดไม่ไหว เหนียวมือด้วย น้ำนม เก็บแต่ดอกตูม นี่ มันเยอะมากค่ะ เห็ดหาดหรือว่าเห็ดน้ำนม เยอะจริงๆ เนี่ยดอกอย่างเงี้ย เก็บ
เดี๋ยวผมพอดีทัน
ผึ้ง นั่น ไม่เก็บ ถ้าพี่จะเก็บพี่ก้มเก็บดอกนั้นเลย ไม่ไหว ก้มเก็บก้ม โอ้ไม่ได้แล้วมันไม่ใช่เห็ดน้ำนมดอกเนี้ย เห็ดกอดอกเนี้ยสวย นี่ นี่ ปะการังค่ะ นี่ นี่นะคะ น้ำหมาก หลินจือเกิดมาแล้ว ที่เคยเจอเต่าอะค่ะ คงจำได้ นี่ แล้วก็เจอ Old Man of the Wood ดอกอ่อน
Old Man of the Wood เอา เดี๋ยวแถวนี้เยอะจังอยู่ใกล้ๆตีนเขาอะค่ะ
เห็ดผึ้งขมที่เจอในป่านี้เยอะมาก เสียงกวางนะนั่นน่ะ นี่ ดอกสวยด้วย นี่ค่ะ
ไหนก็เจอแต่ Old Man Old Man Old Man ตัวอะไรกินไปหน่อยเนี่ย Old Man
ที่สอง อันนี้
ไปเจออีกดอกมันเน่า
นี่ค่ะ
ดูเอาอีกแล้วงาม
มาเจอแชนทาเลน เกิดอยู่ตรงนี้ นี่ วางไว้ตรงนี้ให้พี่เขามาจัดการ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวให้พี่เขามาตัดขา ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เห็ดผึ้ง มันคือเห็ดพิษนี่ค่ะ เนี่ย
แอบก็สวยจ้ะ
เขาแก่แล้ว นุ่มเหมือนขนม ดอกสวย เนี่ยค่ะ หมากดอกสวย ฝากเห็ดผึ้งด้วยนะ น้ำหมากผึ้ง นี่ บางดอกนะ บางดอกนะ ดอกเบ้อเร่อเลย โอ้ สวย สวยจัง นี่ เห็ดผึ้งขม
นี่ อีผึ้งขาลายหนึ่งอัน สองอัน อันนี้อีกอันหนึ่งเหรอ ไม่ใช่ นี่ นี่อีกอันหนึ่ง นี่สามอัน นี่สามอัน นี่อีก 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 โอเค อีก เดี๋ยวคุณโอแมน อยู่ตรงนี้ โอแมน โอแมน นี่เจออีกแล้ว เห็ดเล่น เยอะมากเลย ขึ้นทุกปีค่ะตรงนี้ ปีนี้ไม่ทันเด็ก เขามาหักไปเนี่ย เยอะจริงๆ หักไปเยอะมากเลยรอบนี้ เยอะมากๆ เลย